เมษายน พุทธศักราช 2540 ศาสตราจารย์เจริญ วรรธนสิน ชี้ชวนให้ชาวโลกหันมาดูคำพยากรณ์ของนอสตราดามุสที่ว่า ดวงจันทร์ส่องสว่างยามราตรี หนุ่มคงแก่เรียนผู้สันโดษ มองเห็นภาพในดวงจิต เหล่าสาวกจะอัญเชิญท่านไปสู่ความเป็นอมตะ ร่างของท่านอยู่ในเพลิง นั้นย่อมหมายถึงพระภิกษุผู้ปฏิบัติสมาธิภาวนา จนบรรลุธรรมในวันเพ็ญและมีศิษยานุศิษย์จำนวนมาก
ผู้นำของศรัทธาใหม่เนี่ยมาจากเอเชีย
ครับ
นะครับ แล้วก็จะเป็นผลมาจากองค์เทพ
ครับ
ที่ยิ่งใหญ่นะครับ มาจากองค์เทพที่ยิ่งใหญ่นะครับ แล้วร่างของท่านจะอยู่ในเพลิง
ครับ
เพราะว่าผมกำลังค้นหา ถึงคนที่เป็นหนุ่มคงแก่เรียนผู้สันโดษมองเห็นภาพในดวงจิตนะ
ครับ
และในคืนนั้นฮะดวงจันทร์ลอยเด่นยามราตรีด้วย
พยางค์ที่สองของนามศาสดาพยากรณ์จะใช้วันแห่งพระจันทร์เป็นวันที่พักอยู่ในความเงียบ เขาจะเดินทางกว้างและไกล ส่งแรงขับให้ผู้คนสะดุดใจ และนำพาฝูงชนให้หลุดพ้นจากความเป็นทาส นามจันทสโรคือฉายาของหลวงพ่อวัดปากน้ำผู้ค้นพบวิชาธรรมกายที่จะนำพาพุทธบริษัทกลับมาเข้าถึงธรรมภายใน เหมือนสมัยพุทธกาลอีกครั้งหนึ่ง รัศมีสีเงินของแสงจันทร์กับบารมีแห่งองค์เทพแผ่กระจาย ร่างของท่านจะถูกเหล่าสาวกหล่อด้วยทองคำ
ผู้นำของศรัทธาใหม่เนี่ยนะฮะจะมีความหมายตรงกับพระจันทร์ท่านสดจันทสโรนะฮะพยางค์ที่สองเนี่ยครับหมายถึงพระจันทร์ตรงนี้ผมเริ่มจับแงบเลย
ไม่ใช่เหตุบังเอิญที่คำพยากรณ์เมื่อหลายร้อยปีก่อนได้ปรากฏเป็นจริงขึ้น เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2537 ซึ่งเป็นวันมาฆบูชา พระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์หลวงพ่อธรรมชโย และคุณยายอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง พร้อมเหล่าสาธุชนหลายหมื่นคนในชุดสีขาวบริสุทธิ์ ได้ร่วมชุมนุม บูชาคุณพระมงคลเทพมุนี หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ ด้วยการหล่อรูปเหมือนของท่าน ด้วยทองคำบริสุทธิ์หนัก1 ตัน โดยไม่ทราบมาก่อนว่า นอสตราดามุสพยากรณ์ไว้อย่างไรเมื่อ 400 ปีก่อน เหตุการณ์นี้ ยังความปิติเรื่อมใส ให้แก่สานุศิษย์อย่างกว้างขวางทั้งในและต่างประเทศ
กลับมา
หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญได้ค้นพบวิชาธรรมกาย อันเป็นหลักเป็นแก่นของศาสนาที่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยการประพฤติปฏิบัติ แล้วท่านก็ไม่ได้เก็บไว้เพียงลำพัง ได้พยายามแนะนำสั่งสอนตลอดชีวิตของท่าน แม้จะมีอุปสรรคขวากหนามเพียงใดก็ตาม เพื่อให้สาธุชน ได้ปฏิบัติติดตามได้พ้นจากกองทุกข์พบความสุขที่แท้จริง